เอาล่ะในช่วงนี้ยังไงเนี่ยไปเที่ยวกันต่อดีไหม
ไปเที่ยวไปเที่ยวนอกจากไปกินไปเที่ยวเราก็ต้องไปเที่ยวแบบวัฒนธรรมนะเมื่อวานเราพูดถึงงานบุญบั้งไฟใช่ไหมคุณงานนี้ยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานี่ก็เรียกว่าไปเจาะลึกถึงบรรยากาศงานบุญบั้งไฟเลย
ฮะ ครับ อ้าว ถูกต้อง ครับ
วันนี้ค่ะเราจะไปปักหมุดกันต่อที่จังหวัดยโสธรเออเมืองบั้งไฟนั่นเองนะคะเราจะไปชมค่ายบั้งไฟนะคะที่เขาทำขึ้นชื่อแล้วก็เคยได้รางวัลมาแล้วหลายแห่งเลยนั่นก็คือค่ายบั้งไฟแอ๊ด
ยโสธร ครับ หือ
เทวดาค่ะติดตามไปกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเลยค่ะ
ยังคงเร่งมือทำกันอย่างขมักเขม้นนะคะสำหรับบั้งไฟแอ๊ด เทวดา ค่ายผลิตบั้งไฟชื่อดังของจังหวัดยโสธร ตั้งอยู่ที่บ้านหัวเมือง ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย ยิ่งช่วงนี้ยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายน เป็นเวลาที่ทุกคนในทีมต้องออกแรงช่วยกันผลิตบั้งไฟให้ทัน เพื่อนำเข้าแข่งขันประลองตามสนามต่างๆ ส่วนเจ้าของค่ายคือนายสุวรรณชัยเติมทรัพย์หรือพี่แอดอายุ สามสิบแปด ปีคนนี้ ซึ่งเป็นผู้สืบสานการทำบั้งไฟต่อจากพ่อ พี่แอดบอกว่าความสนใจเรื่องบั้งไฟเหมือนอยู่ในสายเลือดค่ะ เพราะสนใจและเริ่มศึกษามาตั้งแต่เด็กในวัย สิบสอง ปี ทั้งศึกษาจากพ่อและลองผิดลองถูกเรียนรู้เองอยู่หลายครั้ง กระทั่งเกิดเป็นความชำนาญสามารถทำได้สำเร็จ
ก็เรียนรู้ด้วยตนเองก็พ่อก็สอนแล้วก็ศึกษาด้วยตนเองแล้วก็เบิ่งไปศึกษาของหมู่เขาแหน่ของค่ายต่างๆเขาเก่งเขาเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งเฮ็ดได้ขึ้นดีเราก็ไปเบิ่งศึกษาก็มาดัดแปลงให้ของเจ้าของ
บั้งไฟทุกบั้งที่ผลิตโดยค่ายแอ๊ด เทวดาจะมีขั้นตอนที่ละเอียด อย่างการทำหนวดกุ้ง แม้จะเป็นเพียงไม้สำหรับยึดระหว่างตัวบั้งไฟกับหางบั้งไฟ แต่จะไม่มีการตัดไม้ไว้ก่อนนะคะ ทุกชิ้นต้องทำการวัดกับหางและตัวบั้งไฟเสมอ และที่สำคัญก่อนการจุดชนวนบั้งไฟ ต้องล้างรูบั้งไฟให้สะอาดที่สุด โดยพี่แอ๊ดจะคอยกำชับลูกทีมอยู่เสมอ ว่าให้ทำด้วยความตั้งใจ ซึ่งทุกขั้นตอนที่มีความพิถีพิถันนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับที่ทำให้บั้งไฟค่ายนี้พุ่งขึ้นสูงและอยู่บนท้องฟ้าได้นาน จนกลายเป็นที่รู้จักและโด่งดังในวงการค่ายบั้งไฟ
เพื่อนร่วมอาชีพหรือเพื่อนเฮ็ดบั้งไฟนำกันนี่ค่ายต่างๆก็ให้ความยอมรับว่าเราก็สิเป็นต้นแบบของเขาล่ะครับซุมื้อนี้ครับเราสิเป็นต้นแบบว่าการเฮ็ดหาง การเฮ็ดลำตัวการอัดอัดแบบใดถึงได้ลำตัวตรงเฮ็ดแบบใดจั่งงามเฮ็ดแบบใดจั่งลงเบาได้เวลาหลาย เขายอมรับว่าเป็นอาจารย์ครับซุมื้อนี้
ส่วนลูกทีมไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นญาติมิตรและคนในหมู่บ้านที่มีใจรักการทำบั้งไฟ โดยในทุกๆปีเมื่อเข้าสู่ช่วงงานประเพณี ทุกคนก็จะมารวมตัวกันที่นี่ และแบ่งหน้าที่ช่วยกันทำบั้งไฟอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ยากครับถ้าใจบ่ฮักนี่ คือสิเฮ็ดบ่ได้ สิเฮ็ดบั้งไฟส่วนมากสิ ใจฮักครับจั่งสิมาอยู่เฮ็ดได้
อืม แล้วชาวบ้านที่นี่ส่วนมากเขาก็ผูกพันกับการทำบั้งไฟด้วยไหมพี่
ก็มีเป็นบางส่วนคือกันครับ พวกที่ ผูกพันมาแต่น้อยส่วนมากก็อันนี้
ก็รู้สึกภูมิใจครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่บางคนเขาก็ไม่ทำกันนะครับบางคนเขาก็ไปหาทำอย่างอื่นก็ถือว่าผมก็ได้รักษาไว้ก็ได้รู้วิธีการทำ บั้งไฟด้วยครับ
เมื่อถึงเวลาการแข่งขันบั้งไฟค่ายแอ๊ด เทวดาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่ทำให้ทีมงานผิดหวังค่ะ สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในงานบุญบั้งไฟของอำเภอ ด้วยเวลา สี่ร้อยยี่สิบ วินาที และ สี่ร้อยห้า วินาที และล่าสุดยังคว้าแชมป์ภายในงานบุญบั้งไฟที่บ้านขาทราย ตำบลพระเสา อำเภอมหาชนะชัย ด้วยเวลา สี่ร้อยสามสิบ วินาที งานนี้เรียกว่าทีมงานหายเหนื่อยยิ้มหน้าบานด้วยความดีใจไปตามๆกันค่ะ ปัจจุบันค่ายบั้งไฟของพี่แอ๊ดได้รับการยอมรับและเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ขนาดที่ว่าค่ายอื่นยกให้เป็นต้นแบบการทำบั้งไฟที่มีคุณภาพ แถมพี่แอ๊ดยังใจดี เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยนะคะ ขณะเดียวกันค่ายบั้งไฟของพี่แอ๊ดยังก่อให้เกิดอาชีพในชุมชน โดยลูกทีมที่มาช่วยกันจะได้รับค่าตอบแทน แต่ก็ไม่สำคัญเท่าการได้ช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานการทำบั้งไฟค่ะ และแม้ตอนนี้กฎระเบียบเรื่องการจุดบั้งไฟในงานบุญประเพณีจะมีความเข้มงวดมากขึ้น แต่พี่แอ๊ดก็ยืนยันค่ะว่าจะยังคงตั้งใจทำบั้งไฟต่อไป และอยากให้คนภายนอกเข้าใจในประเพณีการจุดบั้งไฟของชาวอีสานมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็ เฮ็ดจนกว่า เพิ่นสิบ่ให้จุดพู้นล่ะครับให้เซาจุดพู้นล่ะ ครับ แต่ทางรัฐบาลหรือทาง ราชการเพิ่น มีความเห็นว่าบ่ให้จุดแล้วล่ะให้เลิกให้เซาจุดซะก็จั่งสิเซาเฮ็ดครับ ก็ อยากอยากฝากอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพ เป็นอาชีพของ ของไอ้คนอยู่ ของคนไอ้ ในพื้นที่ของคนภาคอีสานครับบ่ว่าสิเป็นค่ายอยู่แอ๊ด เทวดาเรานี่ค่ายต่างๆ เขาเจ้า มีความรักแล้วก็ รักในบั้งไฟแล้วก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ก็ ฝากให้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น พิจารณาแล้วก็สนับสนุนแหน่นะครับ
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน